ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลมังงะแสนรัก ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย ต่อไปข้าจะลองรักษาทุกวิธีเพื่อให้ท่านหายดี หวังว่าท่านจะไม่กลัวไปเสียก่อน <laughs> แม่นางช่างน่ากลัวนะ อะในที่สุดก็พัฒนาออกมาได้แล้ว แม่นางรีท่านไม่หลับไม่นอนไปตั้งหลายวัน หรือจะกลายเป็นปีศาจไปแล้ว ข้าหาสาเหตุของโรคเจอแล้ว ในที่สุดก็มีหนทางช่วยชีวิตผู้ประสบภัยสักที ยุ่งเหยิงขอบตาดำไม่เปลี่ยนเสื้อผ้ามาหลายวัน จริงหรือเจ้าคะข้าจะรีบกลับทูลองค์ชายสองเดี๋ยวนี้เลย ไอ้หยาแม่นางลีอย่านอนบนพื้นสิเจ้าคะ องค์ชายสองดูนี่นะเจ้าคะตุ่มหนองบนร่างกายของนางค่อยๆจางลงไปแล้วผ่านไปอีกไม่กี่วันก็จะยิ่งดีขึ้น ฟื้นตัวได้จริงๆด้วยหลานเกอเจ้าหาสาเหตุของโรคเจอแล้วงั้นหรือ ลักษณะโรคนี้มีหลายแขนงแต่อาจจะเกี่ยวข้องกับมลภาวะในสิ่งแวดล้อมร่วมด้วย แล้วก็อาจจะถูกพวกมดแมลงกัดต่อยเลยทำให้เกิดการติดเชื้อเจ้าค่ะตามที่ข้าสังเกตตุ่มหนองเหล่านี้เกิดจากการขับสารพิษออกมามากเกินไปถ้าหากไม่รักษาก็จะทำให้มีไข้สูงจนทำให้ติดเชื้อได้หลายทางและยังเป็นโรคติดต่อได้อีกด้วย อะไรนะตอนนี้นางสามารถเอาเชื้อติดต่อคนอื่นได้ด้วยหรือ องค์ชายสองวางใจเถอะเจ้าค่ะตอนนี้นางใกล้จะหายดีแล้วไม่สามารถแพร่เชื้อได้เพียงแค่ต้องสะอาดถูกหลักอนามัยก็ไม่สามารถกลับมาป่วยได้อีกแล้ว หมอลี่เดินไปคุยไปดีกว่า งั้นเช่นนี้เจ้าก็พัฒนาตำรับยารักษากาฬโรคได้แล้วใช่หรือไม่ ผู้ป่วยมีพิษสะสมเป็นเวลานานร่างกายอ่อนแอไม่สามารถทานยาที่แรงๆได้ ข้าเพียงแค่ใช้ผักตามฤดูกาลสมุนไพรและยามาช่วยล้างพิษทั้งภายนอกและภายในพอเวลาล่วงไปเมื่อภูมิต้านทานของคนไข้แข็งแรงมากขึ้นอาการก็จะดีขึ้นเอง ครั้งนี้หมอลี่ทำเพื่อประสบนิกรของเรายิ่งนักด้วยคุณความดีของเจ้าข้าต้องขอบใจเจ้าอย่างสุดซึ้งเช่นนั้นเอาเทียบยาการรักษาให้ข้าโดยเร็วดีหรือไม่ ได้เพียงแต่ข้ามีข้อแม้มาแลกเปลี่ยนกันองค์ชายสองคนทำตามสัญญาที่ให้ไว้คือปล่อยให้ข้าเป็นอิสระ หลานเกอเจ้าเข้าใจผิดไปแล้วข้าไปจองจำเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ข้าให้เจ้าอยู่ที่นี่เพียงเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของเจ้าเท่านั้นเอง บัดนี้เจ้าช่วยชีวิตประสบนิกรจินหลิงที่ประสบเคราะห์ได้ข้าจะถวายราชโองการแก่เสด็จพ่อให้แต่งตั้งเจ้าเป็นหมอหลวงแห่งแคว้นจินหลิงมีตำแหน่งสูงกว่าโรงหมอของรัชทายาทเจ้าว่าอย่างไร ไม่ รบกวนองค์ชายสองอย่าบอกผู้อื่นได้หรือไม่ ว่าเทียบยานี้ข้าเป็นผู้พัฒนาขึ้นมา ข้าเป็นเพียงหญิงธรรมดาคนหนึ่งหากให้คนอื่นรู้เบื้องลึกเช่นนี้ เกรงว่าจะทำให้เกิดความอิจฉามาอีกมากมาย ชีวิตน้อยๆของข้าเมื่อเทียบกับตำแหน่งอันสูงส่ง ตำแหน่งอันสูงส่งนี้ย่อมต้องด้อยกว่าอยู่แล้ว ข้าเข้าใจความยากลำบากของเจ้า ทว่าข้าสามารถเป็นที่พักพิงให้แก่เจ้าได้ หากเจ้ายอมมอบชีวิตให้แก่ข้า ข้าย่อมปกป้องเจ้าได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหาร เสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่ม หากเจ้าอยู่ข้างกายข้าผู้นี้ ต้องอนาคตสดใสกว่าที่เป็นแน่นอน หลานเกอ ข้าจริงใจต่อเจ้า ได้รับความเอ็นดูอันลึกซึ้งจากองค์ชายสอง ถือว่าเป็นโชคดีของข้า เพียงแต่หลานเกอยังความรู้อ่อนด้อย เกรงว่าจะไร้หนทางรับผิดชอบภาระที่ยิ่งใหญ่เพียงนี้ และทำให้องค์ชายสองผิดหวังในตัวข้า องค์ชายสองเจ้าคะ เวลานี้โรคระบาดยังจัดการไม่เรียบร้อย ท่านควรคิดไตร่ตรองความปลอดภัยของเราประสบนิกรดีกว่านะเจ้าคะ ไม่ยอมรับใช้ข้า เพราะจะไปรับใช้ไปรีเฉินจินใช่หรือเปล่า ข้าไม่มีทางให้เจ้าสมหวังซะหรอก ไม่คิดว่าออกไปล่องเรือแล่นนอกเมืองไม่กี่วัน แคว้นจินหลิงจะเกิดเรื่องใหญ่เพียงนี้ รัชทายาทไม่กี่วันมานี้ข้ามอบให้เจ้าออกราชการแทน ได้ติดต่อกับโรงหมอหลวง เพื่อหาสาเหตุของโรคระบาดหรือยัง โรคระบาดครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรุนแรงมาก ลูกจึงนำผู้ประสบภัยแยกออกจากกัน โดยจำแนกตามระดับความเจ็บป่วย ทุกๆวันในเมืองจะใช้น้ำยาขจัดโรคเพื่อช่วยลดอัตราการติดต่อของเราประชาชน เพียงแต่สาเหตุของโรคนี้หมอหลวงยังไม่สามารถวินิจฉัยออกมาได้พะยะค่ะ ลูกชั่ว กลุ่มหมอเถื่อนกลุ่มหนึ่งทำโรคเจ็บป่วยเล็กๆไปหนึ่งเผชิญกับศัตรูตัวฉกาจสมุนไพรยา ยาต้มก็มีมากมายนับไม่ถ้วน บัดนี้ในเมืองเกิดโรคระบาดร้ายแรง แต่เทียบยาที่เหมาะสมกับไม่มี หรือว่าอยากเห็นเหล่าประสบนิกรตายเป็นศพอยู่ทุกหนทุกแห่งกับตาตัวเองหรือไง เสด็จพ่อ ในการรักษาต้องตามหาสาเหตุของโรคก่อน ข้ายอมสมัครใจเดินทางไปยังแหล่งที่มาของโรคระบาด ซึ่งก็คือเมืองเวย เพื่อช่วยเหลือประชาชนพะยะค่ะ สถานการณ์โรคระบาดในเมืองเวยเป็นไปอย่างรุนแรง เจ้าไม่กลัวพยันตราย มุ่งหน้าสู่แหล่งโรคระบาด นับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีขององค์ชาย ได้ ข้าอนุญาต หากมีเพียงข้ามุ่งหน้าไปเพียงคนเดียว เกรงว่าคงหัวเดียวกระเทียมลีบ ลูกหวังว่าจะสามารถพาหลี่หลานเกอ ซึ่งเป็นหมอแห่งโรงหมอหลวง ร่วมทางไปยังเมืองเวยด้วยพะยะค่ะ แม่นางลีท่านเก็บของเตรียมตัวจะไปที่ใดหรือเจ้าคะ ออกไปจากที่นี่ยังไงล่ะ สิ่งที่ข้าควรทำ ข้าล้วนทำหมดแล้ว ไปรีเฉินนัวจะทำให้ข้าลำบากใจไปอีกทำไม หลานเกอ ข้ามีข่าวเรื่องหนึ่งต้องบอกเจ้า ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าเป็นกำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจมังงะแสนรัก แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้าเป็นกำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้ผู้ได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ